สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสูตรนะครับเด่นตลอดชีพนะครับ ที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ32งวดที่ผ่านมาถือว่ายังเดินดีอยู่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับต้องทำความเข้าใจนะครับเบื้องต้นสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ไม่ใช่ เอาตัวเลขมาจากหลักต่างๆนะครับของ3ตัวบนหรือว่า2ตัวล่างนะครับแต่ วิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้ เป็นการนำตัวเลขนะครับ3ตัวบนและ2ตัวล่างที่มีเลขแต้มสูงสุดนะครับ ย้ำว่า แต้มสูงสุดนะครับ ไม่ใช่หลักนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ มาดูตัวเลขกันนะครับสำหรับตัวเลข แต้มสูงสุดของแต่ละงวดนะครับผมวางตัวเลขไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับ เลข4นะครับ ก็โอกาสน้อยมากที่เลข4จะเป็นแต้มสูงสุดนะครับของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แต่นะครับ ผมนำมาลงกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะสงสัยว่าถ้าเกิดเลขต่ำกว่า5จะคำนวณได้อย่างไรนะครับ เลข4นะครับ เลขเดินเด่นก็คือ7 0 1นะครับเป็นเลขอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ ตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือเลข5นะครับ ตัวเลข5เลขเดินเด่นนะครับก็คือเลข8 0 2นะครับ ถัดไปตัว6นะครับแต้มสูง6เลขเดินเด่นก็คือ9 0 3นะครับ ตัวนี้ นะครับ บันทึกวิดีโอแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ สูตรนี้ใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิก หรือพี่น้องที่นะฮะ เป็นนักเสี่ยงโชคที่กำลังชมทาง YouTube อยู่ในขณะนี้นะครับ สูตรนี้ติดไว้ไม่เสียหายนะครับผมบอกได้ว่าติดไว้ไม่เสียหายนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวที่7นะครับ7นะครับเลขเดินเด่นก็คือ0 1 4นะครับ ถัดมาก็คือ8นะครับ ถัดมาก็คือ8 8เลขเดินเด่นก็คือ0 2 5นะครับ0 2 5 ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย ก็คือ9นะครับ9เลขเดินเด่นก็คือ036นะครับ พี่น้องสมาชิกอาจจะถามว่าทำไมมีแค่6ตัวนะครับ เลขออกสูงสุดจริงๆนะครับ มีไม่เกิน4ตัวนี้นะครับโดยส่วนมากแล้วจะออก7 8 9เป็นเลขแต้มสูงสุดของแต่ละงวดนะครับ ซึ่ง ผมวางไว้4 5 6เป็นตัวเสริมนะครับกันพี่น้องสมาชิกงง ว่าถ้าเกิดออกต่ำกว่านี้นะครับจะเดิน เด่นได้ยังไงนะครับก็เลยนำมาให้ชมกันทั้ง6ตัวนะครับ ส่วนนี้ยินดีนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับผมหวังอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกนะครับ สูตรนี้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ 95% ขึ้นไปนะครับ สูตรนี้เดินดีอย่างแน่นอนนะครับ แต้มสูงนะครับ ย้ำว่า แต้มสูงสุดนะครับไม่ใช่หลักใดหลักหนึ่งของ3ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ ก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวไปชมตัวอย่างกันเลยครับ โอเคนี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างสำหรับสูตร เลขเด่นเดินตลอดชีพนะครับ มีให้ดูนะครับเริ่มจากปี59นะครับ เอาเลข3ตัวบนและ2ตัวล่างที่มีแต้มสูงสุดนะครับเลขงวดที่30เดือนธันวาคมปี58เลขออก217ล่างออก02นะครับเพราะฉะนั้นเลข7ก็คือแต้มสูงสุดนะครับ เอาเลข7มาวางนะครับ แล้วก็เอาเลขเดินเด่นนะครับที่ผมให้ดู เมื่อสักครู่นะครับก็คือ014นะครับ ผลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่17เดือน1ปี59เลขออก371ล่างออก50นะครับ เลขที่เข้านะครับก็คือเลข0กับเลข1นะครับ0กับ1นะครับ วันที่1เดือน2นะครับปี59ก็เอา3ตัวบนและ2ตัวล่าง นะครับของวันที่17เดือน1ปี59 371ล่าง50เลขที่มีแต้มสูงสุดก็คือเลข7นะครับ เอาเลข7มาวางแล้วก็วนเหมือนเดิมครับ เลขเดินเด่นของเลข7ก็คือ014ครับ014ทีนี้เลขออก3ตัวบนนะครับ800ล่างออก09เลขที่เข้าก็คือเลข0นะครับ วันที่16นะครับเดือนกุมภานะครับเดือน2ปี59ก็เอา2ตัวล่าง3ตัวบนนะครับ80009เลข9แต้มสูงสุดเลข9มาวางครับ เลขเดินเด่นก็คือ036 036เป็นเลขเด่น ผลออกนะครับ3ตัวท้ายหรือว่า3ตัวบนนะครับ364นะครับ2ตัวล่างหมุน1ครั้งหรือว่า2ตัวล่าง98เลขที่เข้านะครับก็คือ3กับ6นะครับเข้าบน วันที่1เดือนมีนานะครับปี59วัน1เดือน3นะครับ ก็งวดที่แล้วเหมือนเดิมครับ364ล่างออก98เลข9สูงเลข9ตั้งเหมือนเดิมครับ ก็วางเลขเดินเด่นครับ036นะครับ ผลเลขท้าย3ตัวนะครับของรางวัลที่1ก็คือ686นะครับ ล่างออก06เลขที่เข้าก็คือเลข0กับเลข6นะครับนี่เข้าบนล่าง วันที่16เดือนมีนานะครับปี59 3ตัวท้ายและ2ตัวล่างของงวดที่แล้วนะ เลข8สูงสุดเอาเลข8มาวางครับเลขเดินเด่นของ8ก็คือ025นะครับ025ผลของวันที่16เดือนมีนานะครับเลขออก918ล่างออก32เลขที่เข้านะครับก็คือเลข2วันที่1เมษายนครับ3ตัวท้ายของวันที่16มีนา918ล่างออก32เลข9สูงครับเลข9มาวางเหมือนเดิมครับเลขเดินเด่นของ9ก็คือ036 1เมษาเลขออก720ล่างออก92นะครับ เลขที่เข้าก็คือเลข0นะครับ วันที่16เมษายนนะครับเหมือนเดิมครับ1เมษาเลขออก720ล่างออก92เลข9สูงเหมือนเดิมครับก็เอาเลข9มาวางครับ เลข9วางเลขเดินเด่นของ9ก็จะเป็น036เหมือนเดิม ทีนี้16เมษายนนะครับเลขออก3ตัวบนก็คือ609ล่างออก87นะครับ เลขที่เข้าก็คือเลข0กับเลข6เข้าบนนะครับ2พฤษภานะครับก็เอาของงวดวันที่16เมษายน609ล่างออก87เลข9สูง ก็เลข9มาวางเหมือนเดิมครับ เลข9วางเลขเดินเด่นของ9ก็จะเป็น036 2 พฤษภาครับเลขออก3ตัวบน459ล่างออก02เลข0เข้า16 พฤษภางวดที่ผ่านมาครับ ก็3ตัวบนและ2ตัวล่างของ2พฤษภาครับ459ล่างออก02เลข9สูงเอาเลข9มาวางเหมือนเดิมครับ เลขเดินเด่นของ9ก็036นะครับ เลขออก3ตัวบน737ล่างออก98นะครับ เลข3เข้านะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดวันที่1นะครับมิถุนายนปี59นะครับ ก็เอา3ตัวของวันที่16เดือนพฤษภานะครับ737ล่างออก98เลข9นะครับ เป็นเลขแต้มสูงสุดมาวางเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เลขเด่นๆก็คือ0 3 6นะครับ ก็รอดูผลไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนนี้นะครับยังเดินดีอยู่นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิก ทุกๆท่านนะครับตลอดจนพี่น้องที่กำลัง ชม YouTube อยู่นะครับในขณะนี้นะครับ เป็นสูตรตลอดชีพนะครับสูตรนี้ติดไว้ไม่เสียหายนะครับ ติดไว้ไม่เสียหายนะครับ ความแม่นยำของสูตรนี้ 95-98% นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับฝากไว้จากใจก็แล้วกันนะครับสูตรนี้นะครับก็ถือว่ายังเดินดีนะครับยังมีประโยชน์อยู่นะครับก็รอติดตามผลงวดนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมนะครับสำหรับสูตรดีๆก็มีนำมาแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ติดตามกันได้นะครับติดตามกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสนะครับได้นำเสนอนะครับเลขชุดนะครับโครงสร้างเลข2ตัวที่จะออกในแต่ละงวดนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ชมกันนะครับ ว่าทำไมเลขชุดที่ผมได้ลงในแต่ละสูตรนั้น ทำไมเข้าติดต่อกันหลายงวดนะครับ มีโอกาสก็จะนำเสนอให้ได้ชมกันในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เกียรติติดตามกันแล้วกันนะครับขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนะ ก็เล่นอย่างมีสติกันแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะ YouTube ช่องเลขเด่นเลขวิ่งก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ